สวัสดีค่ะ วันนี้เพนก็จะพามาทำวิธีการกำจัดแมลงหวี่หรือว่าทำกับดักแมลงหวี่ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนของเราก็ง่ายๆค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเป็นขวดพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโหลขนมค่ะ ที่เราไม่ได้ใช้ก็จะมีรูตรงนี้ค่ะ เป็นกระปุกออมสินเก่าๆค่ะ หรือว่าท่านใดไม่มีแบบนี้เราก็สามารถใช้เป็นขวดน้ำพลาสติกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นขวดน้ำที่เรากินค่ะ แต่เราต้องเจาะรูด้วยนะคะ เจาะรูประมาณ 10-20 รูค่ะ เราก็จะเจาะรูเพื่อให้แมลงหวี่เข้าไปได้ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นผลไม้และมะนาวค่ะ มีมะนาว1ลูก กล้วย1ลูก แล้วก็เป็นมะม่วงครึ่งลูกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกับดักแมลงหวี่ เพราะแมลงหวี่เราจะชอบของที่เปรี้ยวแล้วก็เป็นผลไม้ที่มีรสหวานๆค่ะ แล้วก็เราก็จะมีส่วนผสมก็เป็นน้ำด้วยค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นมะม่วงกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะใช้มะม่วงแค่ครึ่งลูกค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นกล้วยค่ะ ตามด้วยมะนาว พอเราได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่โหล หรือไปใส่ขวดพลาสติกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราก็จะใส่ส่วนผสมค่ะ ลงไปในขวดโหลแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเทน้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมมะนาวแล้วก็กล้วยก็มะม่วงของเราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะปิดฝาค่ะ ตอนนี้แมลงหวี่ของเราก็เริ่มมาจับ2ตัวแล้วค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นแมลงหวี่ที่ตัวใหญ่ๆนะคะ ค่ะ แมลงหวี่ของเราก็เริ่มมาหลายตัวแล้วค่ะ และมีมดสีดำๆด้วยนะคะ ค่ะแมลงหวี่ชนิดนี้ชอบตอมอาหารมากเลยค่ะ พอเวลาเขาตอมอาหารแล้ว เขาก็ชอบตกลงไปในอาหารด้วยค่ะ เขาก็จะชอบตอมอาหารทุกอย่างที่เราเอาไว้บนโต๊ะกับข้าวค่ะ ก็จะทำให้รำคาญใจมากเลยค่ะ บางตัวก็ตกลงไปในอาหารของเราค่ะ ค่ะวิธีนี้ก็จะช่วยดึงดูดแมลงหวี่มาตอม ผลไม้ที่เราดองไว้ในขวดแบบนี้ค่ะ ค่ะเขาก็จะไม่ไปตอมอาหารหรือไม่ไปจับอาหารของเราเลยค่ะ ค่ะวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็สามารถทำได้ค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้กำลังเข้าไปแล้วค่ะ เราดักยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูค่ะว่าเขาเข้าไปกี่ตัวค่ะ อุ้ยตัวหนึ่งบินออกแล้วค่ะ ค่ะ ก็จะสังเกตดูว่าเขาเข้ามาประมาณ10กว่าตัวแล้วค่ะ ดักยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ มองเห็นไหมคะ เขาก็จะลอยอยู่เหนือน้ำแบบนี้ค่ะ มีมดด้วยค่ะ จะให้ได้ผลดีกว่านี้ค่ะ เราต้องหมักไว้ประมาณ 3-4 วันค่ะ จนกว่าผลไม้ของเราจะเน่าเลยนะคะ พอผลไม้ของเราเน่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แมลงหวี่เขาก็จะชอบผลไม้ที่เน่าๆมากเลยค่ะ เขาก็จะเข้ามาในขวดโหลเองค่ะ จากนี้เราก็จะนำขวดโหลของเราไปตั้งไว้ที่ในครัวเหมือนเดิมค่ะ แค่นี้ก็แก้ไขปัญหาเรื่องแมลงหวี่ตัวสีน้ำตาลตอมอาหารได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ